ไปดูกันที่ทีม Black Cat FC กันบ้างนะคะ ทีมสุรนารี Black Cat FC เชื่อมั่นว่าประสบการณ์ในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาทำให้นักเตะมีความแข็งแกร่งในด้านต่างๆ เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะสามารถเก็บ 3 แต้มในเกมดาร์บี้แมตช์เมืองโคราชในสัปดาห์นี้ให้ได้ค่ะ ความเคลื่อนไหวของทีมสุรนารี Black Cat FC ทีมอันดับ 10 ของตาราง ในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 หรือปุ๋ยรุ่งอรุณลีก 2023-2024 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องพักการแข่งขันค่ะ เนื่องจากเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยในสัปดาห์นี้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 หรือปุ๋ยรุ่งอรุณลีก 2023-2024 จะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้ง ซึ่งทีมสุรนารี Black Cat FC มีผลงานการลงสนามเก็บชัยชนะได้ 3 เกม เสมอ 3 เกม และพ่ายแพ้ไปแล้ว 8 เกม มีทั้งหมด 12 แต้มรั้งอยู่อันดับ 10 ของตารางค่ะ โค้ชท็อปไกรเกียรติคูณธนทรัพย์ได้เปิดเผยก่อนที่จะนำทีมลงสนามในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองโคราชเกมที่ 2 ในสัปดาห์นี้ว่า เกมนี้ทั้ง 2 ทีมจะสู้กันอย่างสุดความสามารถ เนื่องจากมีเดิมพันด้วย 3 แต้ม และชื่อเสียงของทีมฟุตบอลในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งผู้เล่นของทีม Black Cat มีความแข็งแกร่งในด้านต่างๆ เพิ่มมากขึ้น จากเลกที่แล้วเป็นอย่างมากค่ะ พร้อมทั้งเชื่อมั่นว่าจะสามารถเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ได้ และวอนแฟนบอลชาวโคราชเนี่ยต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมในเกมนี้ด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าก็บอกเด็กๆเสมอนะครับว่ามันเป็นดาร์บี้แมตช์แห่ง เมืองยะโมนะครับเมืองโคราชเราเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วนะครับกับ1คะแนนที่เขาได้ไปเนี่ยในนัดในเลกแรกเนี่ยเราถึงบอกว่า มันไม่มีอะไรง่ายนะครับเพราะว่าพอมันเป็นเกมดาร์บี้แมตช์เนี่ยทุกคน เกินร้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยเราก็เล่นด้วยความรัดกุมนะครับแล้วก็มีบทเรียนจากนัดที่แล้วแล้วด้วยนะครับกับประสบการณ์นะครับจากเลกแรกเนี่ยผมว่าเด็กๆเนี่ยได้ เสริมกระดูกแล้วก็ มีเรื่องของการอ่านเกมการ คาดการณ์เนี่ยดีขึ้นนะครับดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าปีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยนะผมว่าเด็กๆได้ประสบการณ์เยอะเพราะฉะนั้นอีก10เกมที่เหลือเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนก็อยากจะเชิญชวนนะครับแฟนบอลชาวโคราชนะครับทุกท่านนะครับวันอาทิตย์นี้นะวันที่7เราเจอกับนครราชสีมายูไนเต็ดนะครับก็เป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองโคราชนะครับใครว่างนะครับที่ไม่มีภารกิจอะไรก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาให้กำลังใจ ทั้งแบล็คแคทแล้วก็ของนครราชสีมาเองนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมาชมเกมนะครับคิดว่าเกมนี้น่าจะออกมาค่อนข้างที่จะสนุกแน่นอน
การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 หรือปุ๋ยรุ่งอรุณลีก 2023-2024 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกมที่ 15 ของฤดูกาล ทีมสุรนารี แบล็คแคท FC ทีมอันดับ 10 ของตาราง จะต้องเปิดสนามกีฬาสุรพลากีฬาสถาน ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับสุดท้ายของตาราง อย่างทีมนครราชสีมายูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 เริ่มทำการแข่งขันในเวลา 15:30 น.
โดยผลงานในการลงสนามพบกันของทั้งสองทีมในเลกแรก ไม่มีทีมใดทำประตูได้เสมอกันไปนะคะ ด้วยสกอร์ 0-0 ค่ะ